สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ T&O Family นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มผักกาดดองหมูสามชั้นนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หมูสามชั้นค่ะ หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็ผักกาดดองนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้ว
ใส่หอมกระเทียม
เราใส่อะไรก่อนคะป้า
ใส่หอมก็กระเทียมลงไป
ใส่หอมกับกระเทียมค่ะ
หอมก็กระเทียมไอหอมนี้เราจะ ทุบบุบๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็เร่งไฟให้มันเดือด
ก็หมูสามชั้น
นี่นะครับหมูสามชั้นนะครับ
แล้วก็ปิดฝา รอให้น้ำเดือด
อย่าคนนะครับ
ห้ามคนนะคะ ข้าวเหรอ
ใช่ถ้าคนแล้วมันจะขาว
เดือดแล้วนะคะ ตักฟองออกนะคะ ถ้าไม่ตักฟองออกได้ไหม
มันน้ำเขาจะ ขุ่นไม่ใสอะครับ ถ้าเราไม่ตักฟองออก พอเราตักฟองออกเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ผักกาดดองลงไปนะครับ
เมนูคุณทำง่ายๆนะไม่ได้ทำยาก
ใช่
ช่วงนี้เราจะซื้อผักหรือว่าอะไรที่เก็บไว้ได้นานๆหน่อยอะค่ะ เราจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อหลายรอบ
นี่เราก็ปิดฝารอให้เขาเดือดอีกรอบนะครับ เดือดแล้วนะครับ
มาปรุงกันเลยค่ะ นี่ น่าทานจัง
ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็หรี่ไฟแล้วเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ
ป๊าป๊ามีทำกับข้าวอยู่ลูก อยู่ไม่หิวไม่ต้องกินแล้วไม่เป็นไรลูก พอมีป๊าป๊ามีจะทำกับข้าว รสชาติมันก็จะออกผักน้ำผักกาดดองน้ำลายยืด ก็อร่อยเพราะเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเพราะว่าน้ำผักกาดดองมันจะออกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะครับ
ต้มผักกาดดองหมูสามชั้นนะคะ น่าทานมากๆเลย